สวัสดีพร้อมกัน
โอเคค่ะ
ครับ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมณัฐสิทธิ์เอกสิทธิ์ครับ
สวัสดีค่ะ สตางค์ตาลิสาปิชาตั้งกิจค่ะ
สวัสดีค่ะ อาห่วงนะคะ
สวัสดีครับแทนคุณดาหิศักดิ์ครับ
ใช่
ใช่ครับผมของผมก็จะมาถือป้ายครับวันนี้ครับ
ค่ะ
ก็เป็นตัวแทนครับผมส่วน
ค่ะ ได้มีโอกาสถือรูปอาจารย์ป่วยค่ะ
ห่วงก็ได้มีโอกาสได้มาถือป้ายจุฬาลงกรณ์ค่ะ
แทนก็ได้ถือป้ายงานร่วมกับพี่นัทครับ
ครับ
แต่ละคนน่าจะเป็นแบบครั้งแรกของงาน
ใช่
ธรรมศาสตร์เนาะเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างเอ่ยความยิ่งใหญ่
ครับผมก็เอาจริงๆตื่นเต้นมากๆเนาะครับแล้วก็รู้สึกดีมากๆด้วยครับ
ตื่นเต้น
เพราะว่างานฟุตบอลครั้งนี้ก็แบบเป็นครั้งแรกเลยที่แบบทางนิสิตคือตั้งใจจัดด้วยกันเองด้วยทั้งแบบทางนิสิตของจุฬากับธรรมศาสตร์ครับผมก็โหงานก็ออกมาดีมากๆเลยครับก็ happy มากๆครับ ดีใจมากๆที่ทางมหาลัยแบบเลือกพวกเรามาเป็นตัวแทนเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
พอได้จัดงานนี้แล้วเป็นไงบ้างคะความสัมพันธ์จุฬาธรรมศาสตร์
เป็นไงฮะแน่นแฟนขึ้น
แฟนขึ้นครับ เพราะว่าตอนนี้เราก็เปลี่ยนชื่องานเป็น
ฟุตบอลสานสัมพันธ์
ใช่
ปีเป็นครั้งแรก
ใช่ก็จากที่แน่นแฟนอยู่แล้วก็สนิทกันขึ้นไปอีกครับผมตามปีทุกๆปีเลยฮะ
ใครที่จะแบบรู้จักกันโดยเฉพาะในงานนี้บ้างไหมของเราสี่คน
เนี่ยค่ะ
ใช่
ใช่ครั้งแรกเลย
ได้เจอกันครับแต่ก็
เราสนิทกันแล้ว
ใช่
ถือว่านี้เราได้มาพบเพื่อนๆใหม่
ใช่
วันนี้อากาศร้อนมากๆเลยเราส่งกำลังใจให้กับนักฟุตบอลหรือเปล่าเอ่ยบอลจะเริ่มแล้ว
ๆ ครับผมก็
ก็
ส่งใจเต็มที่เลยฮะก็ ขอให้พี่ๆนักฟุตบอลทุกคนแบบได้ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ครับ แล้วก็ขอให้ผลในเกมครั้งนี้แบบออกมาอย่างยุติธรรมที่สุดแล้วก็ happy ครับ
ที่ทีมจุฬาเขาขิงธรรมศาสตร์ไปแล้ววันนี้เราจะแบบว่ามีใครอยากขิงทีม
จริงเหรอ
จริงเหรอเขาขิงแล้วเหรอ
ไม่ขิงแล้ว
เราขิงแล้วเหรอ
รุ่นไหน
เอาจริงธรรมศาสตร์เราก็ไม่น้อยหน้าใครนะครับ เดี๋ยวเราผมว่า
เราดู
กันในเกม
เราดูในเกมดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวเราจะมีท่าไหนเชียร์บ้างเอ่ยจุฬาธรรมศาสตร์มีแบบ
มีไหม
มีไหมครับ
BNK คิดท่า
จริงเหรอ สู้สู้
โอเคอันนี้
สู้สู้ซาซา
อุ้ยจุฬาห้ามท่าเดียวกันดิอันนี้
ตอนท่าอะไร
เอาคิดท่าดิศิลปิน
สู้สู้ซาซา
สู้
โอเค
วันนี้เราคิดว่าใครจะชนะแล้วก็จะชนะสักเท่าไหร่คะ
โอ้
ครับก็ ผมไม่อยากพูดเยอะมากครับเดี๋ยวผมว่าดูกันในเกมดีกว่าครับผมใช่
ขอพรอย่างเดียวค่ะขอพรให้ชนะ
ใช่ครับเรียกว่า มั่นใจไว้ก่อนครับ
มั่นใจไว้ก่อน
ก็มั่นใจเหมือนกันครับใช่ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามในเกมมากกว่าครับใช่
แต่ยังไงวันนี้ที่ได้แน่ๆก็คือเขาเรียกอะไรนะ
มิตรภาพ
ใช่ค่ะ
ครับ
เราชวนหน่อยไหมเพราะว่าเดี๋ยวฟุตบอลจะเริ่มแล้วแต่ว่าใครอยู่แถวนี้ก็แวะมาได้หรือว่าไลฟ์ AIS Play ได้
ก็ใครที่อยู่แถวนี้นะคะ แวะเข้ามาเชียร์ได้นะคะ แล้วก็สามารถดูในไลฟ์ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ผ่าน AIS Play ใช่ไหมครับ
อ๋อแล้วก็ปีนี้เรามีแบบแปลอักษร LED ด้วยค่ะ
เป็นปีแรกด้วย
ใช่
มีทั้งสองฝั่งเลยไหมคะมีไฮไลท์ของแต่ละฝั่งไหมว่าวันนี้ปีนี้มีอะไรบ้างแบบสองที่แบบเด็กๆแบบที่รอติดตาม
ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามในงานมากกว่าครับถ้าพวกเราพูดตรงนี้ไปมันจะแบบ spoil
ใช่คือเราพูดตรงเนี้ยเดี๋ยวมันจะไม่เด็ดแล้วเพราะงานยังไม่เริ่ม
ต้องเก็บไว้
ต้องเก็บไว้ก่อน
ครับของดีต้อง
รู้
รู้ เก็บไว้ก่อน
ใช่ไม่อยาก spoil
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ